ดูแลทะเลที่หล่อเลี้ยงเรา เพื่อเป็นการรณรงค์และส่งเสริมการบริหารจัดการขยะบนเกาะแบบครบวงจร ปลุกกระแสการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์อันนำไปสู่การอนุรักษ์และฟื้นฟูระบบนิเวศ พร้อมทั้งส่งเสริมการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน
วันทะเลโลกเรามาร่วมกัน ฟังเสียงคลื่นที่ซัดพัดพาความหวัง มารวมพลังปกป้องทะเลไทย ให้โลกสีครามสดใสตลอดไป
สำนักงานทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่ หนึ่ง จัดกิจกรรมวันทะเลโลก World Ocean Day ณ ปากคลองตากวน ตำบลมาบตาพุด อำเภอเมือง จังหวัดระยอง ภายใต้แนวคิด Wonder Sustaining What Sustains Us ดูแลทะเลที่หล่อเลี้ยงเรา เพื่อสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทะเลและทรัพยากรทางทะเลให้ยั่งยืน
ถึงเวลาแล้วหรือยัง ที่เราจะร่วมใจ วันทะเลโลกเรามาร่วมกัน ฟังเสียงคลื่นที่ซัดพัดพาความหวัง มารวมพลัง ปกป้องทะเลไทย
โดยหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ประชาชน นักเรียน และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมพิธีเปิดอย่างพร้อมเพรียงกัน
สำนักงานทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่หนึ่ง ทะเลสวยงามท้องฟ้าสีครามสัตว์ในน้ำมีมากมายให้เราได้ชื่นชมป่าชายเลนอัญมณีบนโลกใบกลมมาช่วยกันดูแลให้เมืองไทยสวยงาม
เพราะฉะนั้นวันนี้พวกเราก็จะมีกิจกรรมในการปล่อยสัตว์น้ำที่เราได้หาปูหาปลามาตลอดทั้งปีเนี่ยกลับคืนไป ให้เขาได้เติบโต ให้มีความอุดมสมบูรณ์เพื่อที่พวกเราจะได้อาศัยพึ่งพากันต่อ
World Ocean Day, wonder sustain what sustain us.
เรามีการเก็บขยะเพื่อที่จะทำให้บริเวณเพาะพันธุ์สัตว์น้ำบริเวณป่าชายเลนนั้นมีความอุดมสมบูรณ์คืนธรรมชาติให้เขาได้มา เพื่อที่จะเติบโตให้เราได้อยู่อาศัยเพื่อกูลเราวันดีๆ เพื่อที่จะทำให้พวกเราได้ระลึกถึงผู้มีพระคุณของเราก็คือทะเลในวันทะเลโลก สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันนี้
ขอต้อนรับทุกท่านสู่กิจกรรมวันทะเลโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผมในนามของชาวนครมาบตาพุดขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกภาคส่วนที่เล็งเห็นความสำคัญของทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง
ปกป้องอนุรักษ์สร้างความยั่งยืนของมหาสมุทร ซึ่งในประเทศไทยได้ให้ความสำคัญกับวันทะเลโลกและจัดกิจกรรมรณรงค์อย่างต่อเนื่องมาเป็นประจำทุกปี
วันนี้ทุกภาคส่วนได้มา ร่วมกันในการที่จะแสดงถึงความกตัญญูต่อทะเล
ซึ่งกิจกรรมดังกล่าวมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความรู้เรื่องผลกระทบของขยะทะเลและชายฝั่งให้กับทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง อันจะนำไปสู่การอนุรักษ์และฟื้นฟูระบบนิเวศให้มีความอุดมสมบูรณ์อย่างยั่งยืน มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเปลี่ยนแปลง เพื่อทะเลที่ใสสะอาด สัตว์ทะเลที่ปลอดภัย และอนาคตที่ยั่งยืน
สำนักงานทรัพยากรทางทะเล และชายฝั่ง ที่หนึ่ง